ฟอนหัก โอเคครับ ตอนนี้ เป็นวันที่3เวลา9 โมงเช้า กำลังจะออกเดินทาง ไปเล่นสกีเหมือนเดิม <coughs> แต่ครั้งนี้ จะ พาคุณดีไปเรียนนะครับ แล้วก็ เราไปดูกันว่า <coughs> ค่าเรียนของที่นี่ มันกี่บาทนะครับ <laughs> แล้วก็เขาเรียนกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเอาไหมครับ พร้อมยัง วันนี้คุณดีจะไปไหน
ไป เรียนสกี
คุณดีจะเรียนได้ไหม สู้ไหม
แม่สกีไอ้โรงเรียนสกีใหญ่มากไหม
ไปขึ้นรถ
จำไม่ได้
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าทุกที่เต็มหมด โรงเรียนก็เรียนไม่ได้เพราะว่า เต็ม เลย มาอีกที่หนึ่งเป็นที่เหมือน adventure ของที่นี่นะ ก็เต็ม ไม่ได้ ค่าเรียนของคนดี เรียน9 โมงถึงกี่โมง
9:15 ถึงเที่ยง
9 โมงถึงเที่ยง ค่าเรียน259นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกัน3 คน เดี๋ยว พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไป
พอ You going too fast.
เอ็นหลังเอ็นหลัง จำเลยนะ
จำเลยนะโอเค
ไม่ก่อน
อย่าเอากล้องมาฟาดนะช่วยนะโอเคไม่ก่อน
ไป
ไป
ดูเดินดู ฝันหัก โอ้ โอ้
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บแล้ว
มาลุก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  Yeah, I'm okay.
Okay, are you guys okay?
Yeah.
Go, Leah, go!
<laughs> Sorry.
ทำไมมาไม่ถึงนี่เลยอะ Are you okay? คุณ เป็นไร
ครับ
หลังใช่ไหม มือ ไหวหรือเปล่า
ไอ้ไหม ไอ้ไหม
ใช่ไง มันกระเด้งกระเด้งไง อ้าวมือ อ้าว Are you okay? โอ้ ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน Good job มาแล้ว ก้นกระแทกไหม ก้นกระแทกไหม ก้นกระแทก
วันนี้ลงมา
ทำไมหนูลงชิป โน่วันนี้หยุด อย่ากวนแม่โอเค แก้ปวด
วันนี้สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ไปทำอะไรมาบ้าง
เล่นเกมครับ
ฮะ
พ่อถามวันนี้เราไปทำอะไรมั่งคะ
วันนี้เราไปทำอะไรมา มั่งครับ
เราไปเล่นสกีแล้วสนุกมากครับ
หรอ หนาวไหม
หนัก
<coughs> หนาวครับ
เราไม่เจ็บปาก
แม่เจ็บได้
แม่เจ็บดากด้วย
เจ็บดาก
ตอนนี้ก็มาแวะกินข้าวกันนะครับ
ไม่ครับ
ก่อนจะไปหาที่ เขาดาว
Look at my pizza. Look at my pizza.
โอเคนี่มากินข้าว คุณชาย เขาให้
Look at my pizza. Look at my pizza.
บอกว่า พิซซ่าเขา อาหารของที่นี่นะครับ เร็วเลย <coughs> อันนี้ใหญ่มากใหญ่กว่ากำปั้นผมอีก ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะไปหาที่เขาดาววันนี้ก็ไปเล่นมาเหนื่อยเลย ก็อาจจะเห็นในคลิป ที่ก่อนหน้าที่ให้ดูนะครับ ตอนนี้ เมื่อกี้ผมได้ขับขึ้นไปบนเขาแล้วนะ แต่ มันมืดมากอ่ะ มันอันตรายผมก็เลยเลือกที่จะลงมาในเมือง อันนี้เมืองอะไรอ่ะ เบเกนบริดจ์นะครับ ที่นี่เขาไม่มีเขาดาวนะครับ เขาก็คงอยู่ ตามที่พักแล้วก็ตามบ้านอยู่กับครอบครัว ฉลองกันข้ามปีนะครับ เงียบมากเลยตอนนี้ ดีผมชอบ ตอนแรกคิดว่าจะวุ่นวายแต่กลับกลายว่าไม่วุ่นวายนะ นี่ บรรยากาศ คือ เมื่อคืนแบบว่าก็นอนน็อกกันนะครับร่างกายปรับตัวไม่ทัน เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้น เดี๋ยวก็ จะพาไปดู อะไรที่น่าสนใจถ้ามันมีนะ <laughs> เพราะที่นี่มันก็จะไปมีแต่หิมะแล้วก็ วิวผมชอบเรื่องวิวนะครับ ผมชอบเรื่องธรรมชาติ ผมจะไปดูว่า หาวิวที่เป็นสโนว์ที่แบบสวยๆนะครับถ่ายรูป ชมวิวกัน นี่ อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง แต่นี้วิวสวยมากอ่ะ นี่ก็ เด็กน้อยเล่นของเล่น <laughs> ดูดิน้ำแข็ง ที่ผมยืนนะ โอ้ ครึ่งขา เดินระวังนะคนดี เดี๋ยวมันหล่น เดี๋ยวไปดูกันครับ ไป นี่นะครับ เมื่อคืนผมแช่น้ำ เอาไว้ไม่ได้แช่ผม ลืมเอาไว้ในรถดู แข็งเลย เย็นมากนะ วันนี้ผมมาอีกเมืองหนึ่งนะเมืองนี้สวยมากเลยมันอยู่ในเขา มันอยู่ในหุบเขาอ่ะ อันนี้คือเมืองเวลนะครับ อยู่บนเขาแล้วก็เหมือนอยู่ในหุบเขาเลยอ่ะสวย ตอนนี้ ได้เข้ามาเดินด้านข้างในแล้วนะครับกว่าจะหาที่จอดรถได้ วิวสวยมาก
ใช่
ข้างในวิวดีไหมครับ
แล้วตอนอยู่ในแคมป์แค่
เราเดินอยู่ในไหนครับพอดี
อยู่ใน downtown
เวล downtown ในเมืองของเวลนะครับ เมืองเล็กๆแต่สวย นี่ผมยืนอยู่บนน้ำนะ แต่เป็นแม่น้ำที่เขาไหลอยู่รอบๆเมืองนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งนะผมก็เลยเดินลงมาถ่ายรูป มันสวยอ่ะดูด้านหลังผมนะ ทางนู้นก็จะขึ้นไปนู้นก็จะเป็นภูเขา ดู อันนี้รอบๆเขามีเก้าอี้ให้นั่งเล่นด้วย อันนี้ผมว่ามันเป็นธรรมชาติเลยอะ สวย วิวดีนะ อันนี้ก็ สวยงามเมื่อบ้านเขาก็สวยนะ เป็นแบบส่วนใหญ่ตรงนี้น่าจะเป็นที่พักหมดเลยนะครับ นี่ไปดู แล้วก็เดินกันอยู่ตรงนั้น <laughs> อันนี้มาเขาจะมีที่จอดให้นะครับ ค่าจอดรถอ่ะจะจอดฟรี2 ชั่วโมง ถัดไปก็เสียตังค์นะครับ
กลับบ้านเลยนะคะแม่บอกก่อน
ระวังนะมันเปียก นี่แม่น้ำ ลำธารเขา
ครับอยู่
สวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเมืองกันไป ลุย
ด้วยค่ะ
คนนี้ชอบไหมครับ
ครับ
ฮะ ชอบไหมครับ เอา ชอบอะไรครับ
No.
ชอบสโนว์เหรอ
ใช่
หนาวไหม
หนาวจริง
มือหนาวไหมนิ้วอ่ะ ต้องใส่ถุงมือแล้วนะแดงแล้ว
Really?
<laughs> สนุกเลย สนุกเขาล่ะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกัน ดูซิว่าในตัวเมืองในนี้ ตัวเมืองเขาไม่เหมือนแบบ เป็นยังไงวะ <laughs> เป็นเหมือนเมืองอะ แต่อันนี้คือเมืองเล็กๆแต่ บ้านเขาแล้วก็การ ดีไซน์ของเขาอ่ะ มันเหมือนในนิยายอะเนาะ เออ เดี๋ยวเราไปดูในตัวเมือง อันนี้เดี๋ยวเดินเข้าก่อน ตอนนี้เข้ามา ในตัวเมืองละ ในเมืองใช่ไหม ดูดิ เป็นแบบว่า
เมืองในหุบเขา
นี่เนาะ
แม่กำปองแม่กำปอง
ใช่อยู่ในหุบเขาเออแม่กำปองใช่ไหม
<laughs>
แต่บ้านเมืองเขาแบบว่าดีไซน์สวยอ่ะ
เออร้านค้าแบบน่ารักอ่ะเนี่ย
ใช่ไหม ร้านค้าเขาดีไซน์สวย อันนี้ก็เป็นเมือง ข้างบนนี้เขาเป็นวิปครีมบนหลังคา
น้ำแข็ง
เออ ดูแบบตรงนี้มันเหมือนที่คนเดินนะ
เออ
ก็มีพวกของกินนะ
ใช
ของกินช้อปปิ้ง
่
พวกเสื้อผ้านะ ถ้
มาซื้อที่นี่ดีกว่า
าจะซื้อหน้าหนาวมาซื้อที่นี่เลยก็ได้
สวยกว่า
คือผมจะพูด คือง่ายๆคือ ที่เนี่ยมันเป็นที่เมืองหนาวใช่ไหม แล้วแฟชั่นเขาอ่ะ มันจะไม่เหมือนที่ช็อปที่เราอยู่ใช่ไหม
ใช่มันคนละโซนบ้านเรามันโซนร้อน
ใช่ มันคนละโซน แล้วช็อปที่เนี่ยเขามีราคาไม่ต่างจากในช็อปที่เราเห็นหรอก
เนี่ยถ้า search คำว่า well มันจะขึ้นตึกนี้
อ๋อเหรอ
ใช่ แต่หน้าร้อนมันจะเป็นดอกไม้เต็มไปหมดใช่ถ้า search คำว่า well มันจะมีรูปตึกนี้ขึ้น
อ๋อ คือ signature เขาเป็นแบบนี้ อ๋อ นั่นแหละ คือมาซื้อที่นี่เสื้อผ้ามาซื้อที่นี่ก็ได้ราคาไม่ต่างกัน แล้วก็ได้แฟชั่น มันจะ
มีให้เลือกเยอะ
ใช่ มันมีให้เลือกเยอะมากกว่าที่เราอยู่อะนะ แล้วก็ มันจะสวย
เหมือนยาดองซุ้มยาดอง มีหมี
จริงๆแบบหาอะไรนะหนึ่งนั่งกินอย่างงี้ก็ได้ นั่งเล่นไป
หลับแล้ว หมดฤทธิ์ ตื่นแต่เช้าทุกวันเลย
ค่าเล่นต่อคน
ไม่ค่ากระเช้า
ค่าเช่ากระเช้านะ
ใช่วันละ 200 กว่า250กว่านี่แหละ
200 กว่า ต่อคน
ต่อคนต่อวัน
ต่อคนคือเหมาอะมาตั้งแต่ คือเหมาอะราคาเหมา200กว่า
แต่ข้างบนเขาจะมีพวกร้านอาหาร
อ๋อเหรอ
แล้วก็ลานสเก็ตละไอ้ลานสเก็ตลานสกีอะแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยเปิด
เป็นแบบเตี้ยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ข้างบนมันจะเป็นแฟลตไงเป็นแบบพื้นที่ราบอะ
อ๋อ
แล้วก็มี trooper แต่ทุก พวกสไลด์ให้เด็กอ่ะเขาปิดเพราะว่าโควิด
อ๋อคือ
ช่วงนี้เขาปิดหมด
ทั้งบนก็มีที่ให้เล่นแต่เขาปิดเพราะว่ามันอยู่ในช่วงโควิด
แล้วก็จำกัดคน
นี่ขนาดโควิดนะ
เนี่ยก็จำกัดคนหมดเลย
นี่จำกัดคนนะ อ๋อคือจำกัดคนที่จะขึ้นไปข้างบน
ใช่ ทุกอย่างต้องจองก่อนล่วงหน้า
โอเค ดูแต่มันน่าสนุกมากเลยนะดูบนนู้น
ใช่เดี๋ยวดูเขาค่อยๆไหลลง
แต่ คือ คิดว่าถ้าเล่นเป็นแล้วแล้วอุปกรณ์เราดีเราก็คงไม่ลำบากขนาดนี้
แต่มันเหนื่อยวุ่นวายอ่ะ
ใช่
กว่าจะใส่รองเท้ากว่าจะอะไรได้
ใช่
โอ้
ไม่ใช่ทางหนึ่งหนึ่งไม่ชอบอะไรที่มัน ยากๆวุ่นวาย แต่ถามว่ามันน่าสนุกนะมันคือมันน่าสนุกนะ
แต่ถ้าใส่แล้วเล่น สูงนะ
สูงแล้วนะ นั่นไปดูตรงนู้นภูเขาที่เขาให้ ที่เล่น
โรงเรียนเขาก็จะอยู่ข้างบนนะ
ทั้งบนนั้นสูงจากระดับน้ำทะเล 3,467 เมตร อันไหนสูงสุด อันนี้สูงสุด อันนี้สูงสุด 3,492 เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วหายใจกันออกเหรอ
ก็ไม่ยังไงมันมีถังออกซิเจนขายตลอด
<laughs>
นี่ไงเขาจะแบ่งแยกเป็นแบบน่าจะเป็น
อันนี้คนละเขากับที่เราไปวันแรกใช่ไหม
แรกก็ซ้ายมือนี่ไง
คนละเขาวันแรกที่เราไปใช่
แล้วเขา ที่ keystone นะ คนละเขาสิ
นี่นะมันก็จะแยกระดับ ความยากง่าย ดู เป็นเขาทางลง ทางลงทางลง
ความชันความยาก
อันนี้คือชัน สนุกดีนะครับคลิปนี้ ผมก็จะพยายามบรรยายเท่าที่ผมจะบรรยายได้นะ เห็นอย่างนี้ก็ อย่างที่เคยบอกว่าทำให้คิดถึงเมืองไทยนะ ยังไงผมคิดว่า บ้านเราก็น่าอยู่ที่สุด ในส่วนตัวของผมคือ บ้านก็คือบ้านนะครับ ไทยก็คือบ้านของผม แต่ผม ก็ ชอบที่นี่เหมือนกัน <laughs> งงๆไหมอาจจะพูดงงๆนะผมเป็นคนพูดแบบงงๆอ่ะ <laughs> นี่ก็พามาเดินดูบรรยากาศโดยรอบนะ ผมนี่คิดถึงเพื่อนผมคนหนึ่ง ที่เขาเสียไปแล้วนะ คนนี้ก็ชอบธรรมชาติแล้วก็กลุ่มเพื่อนของผม ก็ชอบธรรมชาติ ผมอยากให้เพื่อนผมคนนี้เขามาด้วย ซึ่งผมก็เรียกเขามาด้วย <laughs> แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่า เพราะว่าเขาชอบธรรมชาติเหมือนกัน ก่อนตอนอยู่ที่ไทยเราเคยคิดที่จะทำ YouTube ช่อง YouTube ของเรานะครับ โดยการนำเที่ยว แต่ละที่ เคยคิดกันว่าจะทำตั้งแต่เหนือลงไปใต้ ที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เคยทำอยู่คลิปเดียว เอ้ยคลิปประมาณ2คลิปนะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหน มีโอกาสผมจะเอาลงให้ดู แต่ตอนนี้ เพื่อนผมคนนี้เขาได้จากผมไปแล้วนะ ผมก็คิดถึงเขาเสมอเวลาที่ผมไปเที่ยวแต่ละที่ ผมก็จะชวนเขาไปด้วยเสมอ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผมจะทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปปลุกคุณดีก่อน พามาเห็น หิมะตกนะครับ โอเค ไป ขับไปก็เสียวไป
ซ้ายมือเป็นเหว
ถนนก็ลื่น รถก็ขับหลัง
U-turn U-turn
โอ้ยสวยมากอ่ะ
โอ้ท้องฟ้า
จอดตรงนี้ไหม
ได้
ก็เขามันเป็นจุดจอด
โอ้
วันนี้สวยนะ อันนี้ผมอยู่ที่เนี่ยนะครับ White River National Forest มันเป็นยอดเขา อันนี้คือยอดเขา อันนี้คือสูงที่สุดของยอดเขานี้นะ
นี่เขาเอาสโนว์บอร์ดขึ้นไปข้างบน
เขาเล่นไถกันตรงนู้นหรือเปล่า นี่เลย ดู ยอดเขา ดูนะ โอ้ เย็นมากอะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ เป็นวันสุดท้ายที่ผมจะกลับจาก ที่นี่นะครับ มันอาจจะมีอะไรถูกต้องบ้างผิดพลาดบ้าง ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ เพราะว่าทริปนี้เป็นทริปแรกนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีการเตรียมตัว ได้ดีพอ เดี๋ยวทริปหน้าจะพลาดน้อยกว่านี้ แล้วก็ได้เปิดประสบการณ์กับ ธรรมชาติที่ยังไม่เคยเจอนะครับ ที่เป็นหิมะ อันนี้ก็คือครั้งแรก ก็รู้สึกว่าชอบมากผมทำงานมาตลอด 2 ปีก็ทริป ตลอด 2 ปีที่อยู่ที่นี่มาที่ผมทำงานผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนไกลๆนะครับทริปนี้คือทริปแรกที่ผมได้มาพักผ่อนแบบจริงๆ ใช้เวลา 6 วันกับการพักผ่อนนะครับ ก็รู้สึกได้ชาร์จแบตให้ตัวเอง ที่จะกลับไป ทำงาน สู้กับงานต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนว่า ให้ธรรมชาติมาชาร์จแบตให้เรานะครับ ใช้ชีวิตให้ มีความสุขทุกวันนะครับ อันนี้ก็ข้างหลังก็คือวิวข้างหลังเนี้ยนะครับ ยังไงถ้าในคลิปนี้มันมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมแค่มาแชร์ประสบการณ์ของผมที่ผมมาเที่ยว ครั้งแรก มันเป็นยังไงนะครับ ในอเมริกาที่เป็น หิมะแบบนี้ <laughs> ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไงคลิปนี้ก็ขอปิดทริปด้วย ภาพอากาศ ภาพบรรยากาศสวยๆ ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับยังไงก็ ขอขอบคุณมากที่ติดตามผมนะครับ สวัสดีครับ ได้ยินเสียงลมไหม ธรรมชาติ เสียงลมเขาทักทายผมนะ <laughs> โอเค บาย
ภารกิจพิชิตยอดภูเขา โอ้โห เดี๋ยวสิ เดี๋ยวไป ไม่
เห็นไหม
เห็น เดี๋ยวมันก็อุ่นถอดไปเลย
ท้องฟ้าสวยกว่า เอาไหมเอาไหม
เดินไม่ไหว แต่เดินไปไม่ไหว